สวัสดีจ้า มาทานข้าวนำกันจ้า อันนี้ก็เมนูขนมจีนนะคะ นี่แกงขี้เหล็กชามเริ่มเลย ตักแบ่งไว้ให้หลานครึ่งหนึ่งแล้ว ซื้อมาถุงละห้าสิบแล้วก็มีปลาเค็มนะคะปลาเค็ม ผักสะเดาลวก ผักชะอมลวกนะจ๊ะ อันนี้ ตำพริกคั่ว พริกขี้หนูเขียวเนาะตำเนาะกินตำใส่มะกอกมะนาว จิ้มผักลวกนะคะ กินกับปลาเค็มเด้อ อันนี้ขนมเส้นเด้ออยากกินแกงขี้เหล็กกินแกงขี้เหล็กก่อนเด้อนี่ กินแกงขี้เหล็กกับขนมเส้นก่อนอยากกิน เดี๋ยวค่อยกินข้าวกับผักเนาะ นี่ แกงขี้เหล็ก กินกับข้าวปุ้น แกงขี้เหล็กนะจ๊ะ กินกับขนมจีนนะจ๊ะ นี่ มามามาแสบน้ำกันจ้ะ ซื้อแกงขี้เหล็กมาถุงละห้าสิบบาท ชามเริ่มเลย
ประชาชนที่ต้อง
แบ่งมาให้หลานแล้ว
บุญคุณ และต้องตอบแทนบุญคุณพวกเขา
อืม
ด้วยการใช้อำนาจที่เขามอบให้
อร่อยนะจ๊ะ อร่อย มาทานด้วยกันนะจ๊ะวันนี้
แล้วก็พูดถึงอาจารย์เจตว่าอาจารย์เจตจะ
พริกอันนี้ก็อร่อยนะจ๊ะพริก
ไม่ได้
อืม พริกนี้ก็แซ่บหลายเด้อ เดี๋ยวจะขอกินขนมจีนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยกินข้าว
เสมอต่อให้อาจารย์
ขอขอกินขนมจีนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยกินข้าวเนาะ
ก็ย้อนสอน
อืม
อาจารย์เจต
อยากกินแกงขี้เหล็ก แกงกะทิเนาะ อืม แกงกะทิเด้อค่ะพี่น้องนี่ ซื้อมาเด้อค่ะถุงละห้าสิบหกสิบบาท
ไม่พอนะ
แกงกะทิเจ้านี่มันแซ่บ
ประมาณนั้นนะก็เรื่องมันผ่านไปแล้วแต่ว่า
แกงกะทิอยากกินก็ซื้อกิน แต่แกงอีสานเราต้องทำเองเนาะ
เนี่ยที่ผ่านมา
ที่ท่านดู
หืม
ดูดูทีวีก็ดูไม่ได้ต้องหันหลังให้ทีวี
ก็ด้านนี้ก็ได้ไม่เห็นดอก เห็นแค่ครึ่งตัวเอง
ขณะที่ท่านหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน้องท่านผู้ชมถ้าจำกันได้นะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องของเอ่อสวัสดิการทหารผ่านศึก
จะไปดูอะไร ดูดู
สส
ฟังเสียงก็พอแล้ว
สุขนะครับผู้สมัครสสพรรคประชาชนก่อนหน้านี้ออกมาทำเรื่อง
ฟังเสียงก็พอแล้วไม่มีอะไรจะดู
โควต้าสลากของทหารผ่านศึกนะฮะล่าสุดเจ้าตัว
อร่อย กินแกงขี้เหล็กก่อน กินขนมจีนกับแกงขี้เหล็กก่อน เดี๋ยวค่อยกินอ่าน้ำพริกนะคะ
กับคำถามง่ายๆโควต้าหวยทหารผ่านศึกปีหก
นี่ชอบกินผักไม่ใช่เหรอ ไม่ชอบกินแกงไม่ใช่เหรอ อืม
และได้ราคา
ทอดให้แล้ว
ทหารผ่านศึก
เอาแกงออกมา อืม
แบบที่รัฐบาลไว้ขาย
อยากกินแกงขี้เหล็กเฉยๆหรอก
ภูมิเนี่ยเขาบอก
สั่งให้ซื้อก็ไม่ซื้อให้สักที
จนกว่าจะมีใครมาตอบคำถามนี้
มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
ก็ขอวอน
แกงขี้เหล็กร้านอาหารด้วยเนี่ย
ทหารบกช่วย
เขาขายถุงละห้าสิบหกสิบเด้
ผมก็อยากรู้จริงๆแล้วเหมือนกันว่าตกลงแล้วโควต้าหวยทหารผ่านศึกมีไว้ให้ใครกันแน่นี่ฝากผ่านทางเจ้ากรมข่าวทหารบก
ร้านอาหารทำอร่อยนะ
ส่วนคุณไอซ์วัชรศรีนอกผู้สมัครสสบัญชีราย
แซ่บหลาย
ประชาชน
แกงขี้เหล็ก
นะคะ
กินกับขนมจีน
พรรครักทหารโหวตกฎหมายยังไงทั้งพรป ปปช แล้วก็พรบพระธรรมนูญศาลทหารโยงคดีน้องเนยก็คือคุณไอซ์เองเนี่ยก็พยายามอธิบายว่า
เดี๋ยวกินขนมจีนแล้วก็จะกินข้าว
จริงเนี่ยดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความเป็นธรรมของทหารนิด รคไหนที่ออกมาเคลื่อนไหวบ้างก็คือพรรคประชาชน
ยังไม่มีใครประเดิมปลาเค็มใช่ไหมยายไก่ประเดิมเอง
นักศึกษาเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ปลาเค็มอร่อย
ที่ถูกทำรงวินัยและน้องเนี่ยต่อมาเสียชีวิตหลังศาลชั้นฎีกาตัดสินจำคุกรุ่นพี่สี่เดือนสิบหกวันรอลงอาญาสองปี ชี้ว่าการลงโทษเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ด้วยให้ทหารมี
อืมปลาเค็มเขาอร่อยนะเขาหมักพอดีนะ
รับใช้ชาติหลังจากที่น้องเมย์เสียชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารคุณไอก็ตั้งคำถามว่าถ้าไม่มีเรื่องของกฎหมายที่มาคุ้มครองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเมย์มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับทหารคนอื่นอีก
อร่อยมากเลยนะ มากินน้ำกันจ้า
คุณไอค่ะ
แกงขี้เหล็กกับแซ่บแซ่บ
คดีน้องเมยได้ไหมคะไอเชื่อว่าคดีนี้เป็นคดีที่ทุกคนต้องเคยเห็นผ่านตาแล้วก็กดแชร์ แม่น้องเมยให้สัมภาษณ์ว่าสู้มาแปดปีใครมาช่วยแม่มาเป็นพยานให้ก็โดนข่มขู่ตำรวจบอกลูกผมยังเล็กยังไม่อยากตายยิ่งฟังยิ่งเจ็บไปตามคดีแต่ตำรวจพูดว่าคุณรู้ไหม คดีลูกคุณ เปลืองงบประมาณไปเท่าไหร่
อิ่ม กินข้าวก่อนนะทีนี้นมจีนหมดชามแล้ว
ที่เกิดขึ้นกับ
ยายไก่ก็จะทานข้าวก่อนนะคะทีนี้
นายทหารที่ถูกทำให้เสียชีวิตแน่นอนว่านี่ไม่ใช่คดีแรกและจะไม่ใช่คดีสุดท้ายที่มีพลทหารที่ต้องถูกซ้อมทรมานหรือ
ยายไก่ก็จะทานข้าวนะคะทีนี้
เสียชีวิตในค่ายทหาร
กินข้าวสวยร้อนๆนะกินกับปลาเค็ม
ว่าสังคม
ปลาเค็มทอดเนาะ
แก้ไขปัญหาเรื่องนี้จริงๆจังๆยังไงก็มีพรรครวมไทยที่
อันนี้ อันนี้น้ำพริกอันนี้ตำอร่อยมากเลยนะใส่ลูกมะกอกนะ
ประชาชนชอบค่ายทหารเนี่ย
ใส่มะกอกลูกหนึ่งบักนาวสีกหนึ่ง
สสที่ชื่อ อุดมอำนวยกทมคนหนึ่งแล้วก็สส
ตำเจียวปลาแดกเนาะ เขาเอิ้นเจียวปลาแดกเนาะคนอีสานเนาะค่ะยายไก่ก็บ่เคยเอิ้นดอก
อยาก
แต่ก่อนก็เอิ้นตะป่นแค่นั้นล่ะ
เรื่องนี้เชิงลึกช่องทางเอกราชอุดมอำนวยไอ้สสดอนเมือง
พริกป่นพริกป่น อันนี้ก็คือสะเดานะ
ก็เสนอแก้ไขพรบปปช
สะเดากับไอ้นี่
ให้คดีทุจริตประพฤติมิชอบ
หนังยางมันไม่ออกละ
เนี่ยจากพลเรือนที่เป็นศาลทหารให้ไปขึ้นศาลพลเรือนแล้วไอ้วิโรจน์ลัคนาดิศรเนี่ยมันก็เสนอแก้พรบพระธรรมนูญศาล
กินเอาออกดี ลวกให้แล้วเออดึงออก นี่ สะเดาเนาะ สะเดามันเนาะ แบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ทุจริตประพฤติมิชอบจากที่เดิมเนี่ยขึ้นศาลทหารให้ไปขึ้นศาลพลเรือน
แบบนี้เลยนี่กินง่ายๆ
สาระสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้า
แบบนี้เลย
กรณีแบบน้องเมยเกิดขึ้นกับใครในกองทัพอีกให้ครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะแต่งทนายเข้ามาฟ้องเอง
กินกับปลาเค็ม แกงขี้เหล็กอร่อยมาก
คือคุณไอซ์ก็ชี้นะคะปัญหาของคดีน้องเมย์คือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องไปสู้ในศาลทหารซึ่งการสองพิพากษาออกมาแน่นอนว่าหลายคนก็มองว่ามันอาจจะไม่เป็นธรรมกับพลเรือนด้วย
ปลาเค็มก็อร่อย ซื้อปลาเค็มมาสองตัว
บอกว่าวันนี้เราใช้อัยการทหารในการ
กี่บาทสองตัว
แล้วคิดว่าอัยการทหารฟ้องทหารเนี่ยอยู่ในศาลมองกันไปมองกันมาก็รู้จักกันหมด
สามให้เนาะ อันนี้ก็ชะอม
นะคะว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมให้ดูจากคดีน้องเมย์
ชะอมลวก แซ่บๆ
คนหนึ่งถูกทำให้เสียชีวิตครอบครัวสู้นานถึงสี่ปีแต่สุดท้ายเนี่ยได้อะไรกลับมา
แกงร้านอาหารอร่อยนะ
กฎหมาย นี้อย่างสสวิโรจน์หรือว่าทนายกรมาติกราชเสนอไป
เห็นตาใจอยู่ใกล้ๆไม่เห็นซื้อมากินเลย
ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะนำมาแก้ไขตรงนี้นะคะคุณไอซ์ก็ยังบอกว่าเวลาที่เราจะดูว่าใครจริงใจนักการเมืองคนไหนจริงใจรัก จริงไหมรักชาติจริงหรือเปล่า ไม่ได้ดูตอนหาเสียง แต่ดูตอนที่มีอำนาจ แล้วยกมือโหวตให้กฎหมายผ่านไหม
มาแซ่บน้ำกันเลยค่ะกินกับผักลวก
คุณธนกรเนี่ย เป็นพยานด้วยว่าตอนนั้นน่ะโหวตอย่างไร
ไม่ได้กินสะเดาโดนแล้วเลยพี่น้อง
สลับไปดูความเคลื่อนไหว
ไม่ได้กินผักสะเดาโดนแล้วเดี๋ยวนี้
ทางคุณศุภชัยใจสมุทรกันบ้างนะครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อแกนนำพรรคภูมิใจไทย
กินกันมัน
ล่าสุดมีการโพสต์ไปร้อง
กินสะเดา
ดี เอส ไอ และปปช
กินสะเดากับปลาเค็ม
ให้เอาผิดคุณประเสริฐจันทรรวงทองสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีรวมถึงปลัดกระทรวงดีอีด้วยนะครับ ในฐานปล่อยให้บริษัทในเครือข่ายของเจ้าพ่อสแกมเมอร์มาดูดข้อมูลม่านฟ้าคนไทยกว่า หนึ่งร้อยล้านราย
หากินผักกินหญ้าเนี่ยเถอะ
เสี่ยงว่าอาจจะมีการ
อย่ากินแต่หมูแต่เนื้อหลายมันบ่ย่อย
ไม่ ในความผิดหาเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ
กินผักมีประโยชน์อยู่นะ
เคลื่อนไหววันนี้นะครับ คุณศุภชัยใจสมุทรนะครับ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อแกนนำพรรคภูมิใจไทยแถลงถึงกรณีพบความผิดปกติในการปฏิบัติหน้าที่ของคุณประเสริฐจันทรรวงทองตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ปลาเค็มนะปลาหางแข็งอร่อย เดี๋ยวกินเสร็จก็จะซักเสื้อผ้าทั้งหน่อยเนาะ
ปลัดกระทรวงดีด้วย เกี่ยวกับการปล่อยให้บริษัทเอกชนจัดเก็บข้อมูลชีวมิติหรือว่าไบโอเมตริกนะครับของประชาชนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
มีงานทำ
คุณศุภชัยบอกแบบนี้ครับว่าช่วงมีนาคมปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับไปพบบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวงดีอีกับบริษัทจากสิงคโปร์ในเครือข่าย
มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ระดับโลก
ไล่แมงวันหน่อย แมงวันมันหอมปลาเค็มค่ะทุกคน
รวดเร็ว
มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
โดยมีคุณประเสริฐ
แซ่บแซ่บมานี่
พยานด้วยมาฟังเสียงกันนะฮะ
บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
จำได้ไหมครับ ตอนนั้นก็มีภาพส่งกันเต็มไปหมดแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ มาทานข้าว
ดีจะประเสริฐ
ข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า บ๊ายบายนะคะ
เพราะตัวเอง